ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ชื่อตอนว่าเทพสวรรค์ทำลาย สิ่งที่ปรัชญาเมธีแต่ละยุคสมัยได้กระทำไป หาใช่มีเพียงเท่านี้ พวกเขายังได้นำเอาเคล็ดวิชาทั้งหมดของแคว้นยอดภูผาศิลา สลักเอาไว้ภายในร่างกายของเย่ฉินเฉิน เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ยามที่ศิษย์ของแคว้นยอดภูผาศิลาทุกคนทุกรุ่นทำการฝึกเคล็ดวิชา พลังลมปราณของพวกเขา ก็จะไปบ่มฟักให้กับเย่ชิงเฉินที่อยู่ในฐานะศิลาประจำแคว้น สิ่งที่ปรัชญาเมธีแต่ละยุคสมัยของแคว้นยอดภูผาศิลาได้กระทำลงไป ได้ส่งผลให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นในวันนี้ เย่ชิงเฉินได้ทำการหลอมรวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่สลักเอาไว้ภายในร่างกายของเขา ทำให้เขาสามารถสูบเอาเลือดวัฒนะของศิษย์ทุกคนในแคว้นยอดภูผาศิลา ขณะเดียวกันก็สามารถดูดเอาพลังแก่นฟ้าดินจากเส้นชีพจรใต้ดินของแคว้นยอดภูผาศิลาได้อีกด้วย บรรดาปรัชญาเมธีที่ทุ่มเทสรรพกำลังกายทั้งหมดในห้วงพันล้านปีที่ผ่านมา ด้วยหวังว่าจะบ่มฟักให้ได้ราชันเซียนที่ไร้ซึ่งผู้ต่อกร แต่ท้ายที่สุดพวกเขานึกไม่ถึงเลยว่ากลับกลายเป็นกรรมตามสนองตนเอง นี่ นี่มันออกจะโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว เริ่มจากการบูชายัญด้วยเลือดของพลเมืองเวลานี้ยังบูชายัญด้วยเลือดของคนในสำนักของตนอีก บรรดาผู้ที่สามารถเห็นภาพเหตุการณ์ผ่านทางกระจกฟ้า แล้วก็ต่างรู้สึกขนลุกขนพอง วิธีการของเย่ฉิงเฉินนั้นช่างโหดเหี้ยม ต่อให้ผู้ที่ผ่านเหตุการณ์ใหญ่มาแล้ว ยังคงรู้สึกเสียวสันหลังวูบ แคว้นยอดภูผาศิลาจบสิ้นแล้ว ระดับบรรพบุรุษที่มองเห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ ถึงกับพึมพำออกมาว่า ถูกบูชายัญเลือดจนหมดทั้งแคว้นนับเป็นกรรมตามสนองของแคว้นยอดภูผาศิลา เวรกรรมแท้ๆ เจ้าน่ะ ถึงจะเข้าใจความลึกลับพิสดารบางอย่างเกี่ยวกับเตาแห่งชีวิตจริง น่าเสียดายที่เจ้าไม่ได้นำมาใช้ในทางที่ถูกต้อง ลีชีเย่สายหน้าเบาๆกับภาพที่เห็นตรงหน้า ทันใดนั้น พลังแก่นฟ้าดิน และพลังลมปราณปริมาณไร้สิ้นสุด ไหลเข้าสู่สัจจะอาวุธราชันเซียน ทำให้สัจจะอาวุธราชันเซียนที่อยู่ในมือของเย่ฉิงเฉินแปรเปลี่ยนเป็นเจิดจรัสยิ่งในทันที นาทีนี้สัจจะอาวุธราชันเซียนเหมือนถูกเปิดออกมาอย่างนั้น ประกายเซียนรุนแรงไร้ที่สิ้นสุดพุ่งออกมา แล้วกลับกลายเป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ท่ามกลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่นี้เต็มไปด้วยอานุภาพราชันเซียนในทุกๆอนู ซึ่งนับเป็นต้นกำเนิดของอานุภาพราชันของสัจจะอาวุธราชันเซียนนั่นเองนาทีนี้ท่ามกลางมหาสมุทรที่เปี่ยมไปด้วยอานุภาพราชันเซียนนี้ ปรากฏร่างเงาที่กำยำลุกขึ้นมา ม้างเมินต่อใต้ล่า มองดูเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินด้วยความเย้ยหยัน ยามที่ร่างเงาก้าวยืนขึ้นมานั้น ปรากฏเป็นหลักกฎเกณฑ์ราชันเซียนไร้ที่สิ้นสุด ล้อมรอบร่างเงานี้ ตูม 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 อาวุธราชันเซียนนี้พวยพุ่งอานุภาพราชันไร้ที่สิ้นสุดออกมา ภายใต้การขับเคลื่อนของเคล็ดลับชะตาฟ้าของเย่ฉิงเฉิน ทำให้ทั่วทั้งแดนสมุนไพรแร่ธาตุต้องสั่นเทา สวรรค์ทำลายกระมัง ผู้ที่ได้เห็นภาพนี้ต่างรู้สึกสั่นเทา มันเป็นภาพของอานุภาพราชันปริมาณมหาศาลที่ปกคลุมไปทั่วฟ้าดิน หลี่ชีเย่ ถึงแม้ว่าเจ้าสามารถสำแดงสวรรค์ทำลายได้ แต่ทว่าเมื่อเทียบกับข้าแล้ว เจ้ายังด้อยกว่าข้าหน่อยหนึ่ง ท่าทีของเย่ชิงเฉินเหมือนบ้าคลั่งอยู่บ้าง หัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ว่า แม้สวรรค์ทำลายจะไร้ซึ่งผู้ต่อกร แต่เหนือสวรรค์ทำลายขึ้นไปยังมีท่าโจมตีที่ยิ่งกว่า วันนี้ข้าจะให้เจ้าได้สัมผัสกับสิ่งที่ดำรงไว้ซึ่งเหนือกว่าสวรรค์ทำลาย วันนี้เจ้าจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย แม้แต่สวรรค์ทำลายของเจ้าก็ต้านทานสุดยอดโจมตีของข้าไม่ได้ งั้นหรอ ข้าชักอยากจะเห็นแล้วล่ะ หลี่ชีเย่หัวเราะ พลันปรากฏพันหัดหมื่นแขนขึ้นมา นาทีนี้มือของหลี่ชีเย่ได้สำแดงประตูเบญจทวารกั้นฟ้า ระฆังเขาถัวซาน คันช่องกล่อมเซียนหยินหยาง ปรากฏอาวุธที่ไร้เทียมทานแต่ละชิ้นลอยขึ้นมา ต่อให้เจ้ามีอาวุธราชันมากกว่านี้ มันก็ไร้ผล เย่ชิงเฉินหัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ สำแดงอานุภาพของเคล็ดลับชะตาฟ้าจนถึงขีดสุด บนท้องฟ้าปรากฏเหมือนดั่งเป็นชะตาฟ้าลอยล่องออกมาในเวลานี้ เย่ชิงเฉินได้ทุ่มเทพลังลมปราณทั้งหมดเข้าไปในสัจจะอาวุธราชันเซียน ขณะที่สุดยอดเคล็ดลับชะตาฟ้าขับเคลื่อนร่างเงากำยำสูงใหญ่ที่ปรากฏออกมาจากอาวุธราชันเซียนนั้น ราชันเทพให้พวกเราได้สำแดงการโจมตีที่รุนแรงไร้ผู้ต่อกรที่สุดออกมา เย่ชิงเฉินคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง เทพสวรรค์ทำลาย ผู้รู้จักเทพสวรรค์ทำลายเมื่อได้ยินคำคำนี้ถึงกับร่างสั่นเทาและตระหนกอย่างยิ่ง ตูม เสียงที่น่ากลัวดังขึ้น นาทีนี้สัจจะอาวุธราชันเซียนที่อยู่ในมือของเย่ชิงเฉิน เกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นมา สวรรค์ทำลายกำลังจะแสดงออกมาแล้ว แต่แล้วในขณะที่สวรรค์ทำลายกำลังจะสำแดงและฟาดฟันลงมานั้น กลับปรากฏว่าร่างเงากำยำสูงใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งอำนาจราชัน ได้สลัดหลุดออกมาจากการควบคุม และขับเคลื่อนโดยเคล็ดลับชะตาฟ้าของเย่ชิงเฉิน ทันใดนั้นก็ได้ก้าวออกมาจากมหาสมุทรแห่งอำนาจราชัน แล้วฝ่ามือขนาดยักษ์ก็บดขยี้ลงมา ไม่ เย่ชิงเฉิน สีหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างมาก ด้วยความตกตะลึง นาทีนี้เขาจำต้องละทิ้งการโจมตีต่อลีชีเย่ หันมาบังคับขับเคลื่อนมือขนาดยักษ์นี้ แต่ทว่าในเสี้ยววินาทีนี้เอง ร่างเงาที่กำยำสูงใหญ่ลงมือสยบ ทำให้สวรรค์ทำลายหยุดชะงักลง จากนั้นมือขนาดยักษ์ก็บดขยี้ลงไปบนร่างของเย่ชิงเฉินอย่างไร้ความปราณี เป็นไปไม่ได้ เย่ชิงเฉินร้องออกมาอย่างเสียงดังภายใต้การบดขยี้ของมือขนาดยักษ์ได้ทำให้ร่างของเขาแหลกเหลวเลือดเนื้อปลิวว่อนท้ายสุดเสียงดังปุ เย่ชิงเฉินถูกมือขนาดยักษ์บดขยี้จนกลายเป็นหมอกเลือดไป หลังจากที่เย่ชิงเฉินถูกบดขยี้แหลกกลายเป็นหมอกเลือดไปแล้วทำให้สวรรค์ทำลายมลายหายไปด้วยเหลือไว้เพียงสัจจะอาวุธราชันเซียนที่ลอยล่องอยู่ตรงนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้ผู้คนทุกคนที่มองเหตุการณ์นี้ผ่านกระจกฟ้า ต้องตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าในที่สุดกลับกลายเป็นราชันเทพที่ลงมือทำลายเย่ชิงเฉิน เวลานี้ร่างเงาที่กำยำสูงใหญ่จ้องมองดูหลี่ชีเย่ท่าทางเหมือนกับว่าต้องการจะลงมือกับหลี่ชีเย่อย่างนั้น ดีมาก ข้าอยากจะลองดูกับเทพสวรรค์ทำลายว่ามีอานุภาพเช่นใด อาวุธแต่ละชิ้นที่อยู่ในมือของพันหัตถ์หมื่นแขนเริ่มเปล่งประกายออกมา ปัง หลี่ชีเย่ยังไม่ทันได้ลงมือร่างเงาที่ไร้ซึ่งผู้ต่อกรได้หนีบเอาอาวุธราชันเซียนนั้นก้าวข้ามฟ้าดินหายวับไปกับตายังท้องฟ้าที่ห่างไกลภายในพริบตาเดียวนับแต่นี้เป็นต้นไปก็ไม่เคยมีผู้ใดได้พบกับสัจจะอาวุธราชันเซียนของแคว้นยอดภูผาศิลาอีกเลย ในเวลานี้ฟ้าดินดูเงียบสงัดไปทั่ว ไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากที่เย่ชินเฉินทำการบูชายันด้วยเลือดของผู้คนของแคว้นยอดภูผาศิลาทั้งหมดปลุกราชันเทพให้ตื่นขึ้นมาหมายสำแดงท่าทางโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดเทพสวรรค์ทำลายแต่ทว่าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าสุดท้ายแล้วเขากลับต้องถูกทำลาย โดยราชันเทพที่ถูกเขาปลุกให้ตื่นขึ้นมา เทพสวรรค์ทำลายมีท่าการโจมตีเช่นนี้จริงหรอ มีผู้เอ่ยถามกับระดับบรรพบุรุษของสำนักตนระดับบรรพบุรุษของสำนักกล่าวว่า ตามตำนานเล่าว่าหากต้องการสำแดงท่าโจมตีนี้ออกมาอันดับแรกต้องได้รับการเห็นชอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสัจจะอาวุธราชันเซียนเสียก่อนขณะเดียวกันก็ต้องทรงพลังมากพอที่จะปลุกให้มันตื่นจากนั้นยังต้องมีกำลังพอที่จะสำแดงสวรรค์ทำลายได้สุดท้ายเคล็ดลับชะตาฟ้าผสานเข้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นแล้วจึงแสดงท่าทางโจมตีที่ไร้ซึ่งผู้ต่อกรออกมาตามตำนานเล่าว่านอกจากราชันเซียนแล้วชนรุ่นหลังคิดจะสำแดงเทพสวรรค์ทำลายนั้นยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเสียอีก เมื่อได้ยินคำตอบเช่นนี้แล้วผู้เยาว์จำนวนมากคิดไปไกลว่าลำพังแค่สวรรค์ทำลายก็น่ากลัวยิ่งแล้วหากเป็นเทพสวรรค์ทำลายมันจะเป็นเช่นใดกันหนอทั่วทั้งแคว้นยอดภูผาศิลาเงียบสงัดเป็นเมืองร้าง ที่ตรงนี้ไม่ปรากฏความมีชีวิตชีวาอีกต่อไปหลี่ชีเย่มายังแคว้นยอดภูผาศิลาแต่เขาไม่ได้ทำลายแคว้นยอดภูผาศิลาขณะที่แคว้นยอดภูผาศิลากลับถูกทำลายสิ้นด้วยมือของเย่ชิงเฉินเอง ไป ไปค้นหาคลังสมบัติลึกลับของแคว้นยอดภูผาศิลาออกมาให้ข้าหลี่ชีเย่สั่งการเสียงทุ้มต่ำออกมา ลัคนาพลันเปิดออก ต้นทหารองครักษ์บินออกมาจากลัคนาชั่วพริบตาเดียวก็มุดหายเข้าไปใต้พื้นดิน หลังจากผ่านไปชั่วครู่ใหญ่ ได้ยินเสียงดังตูมตามดังขึ้น เห็นต้นทหารองครักษ์ได้ลากเอาภูเขาลูกมหึมาออกมาลูกหนึ่ง นี่เป็นภูเขาที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน และถูกต้นทหารองครักษ์ลากมันออกมา เก็บ หลี่ชีเย่เปิดลัคนาออกมา จัดการนำภูเขาลูกมหึมานี้เก็บเข้าไปไว้ในนั้น มันคือคลังสมบัติลับของแคว้นยอดภูผาศิลา ข้างในนั้นได้เก็บเอารวบรวมของวิเศษต่างๆนับพันล้านปีของแคว้นยอดภูผาศิลาเอาไว้ เขาจะค่อยๆศึกษาหาวิธีเปิดคลังสมบัติลึกลับนี้ออกมาภายหลัง คลังสมบัติลึกลับเชียวนะ ไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไหร่ที่น้ำลายไหลเมื่อได้เห็นเจ้าสิ่งนี้ คลังสมบัติลึกลับของสายสำนักราชันเซียนย่อมต้องมีของสุดยอดมากๆอยู่แล้ว น่าเสียดายที่ไม่มีใครกล้าลงมือแย่งคลังสมบัติวิเศษนี้กับหลี่ชีเย่ ทุกคนได้แต่มองคลังสมบัติลึกลับนี้ตกไปอยู่ในมือของหลี่ชีเย่ตาปริบๆ เสียดายพื้นที่ผืนนี้ หลี่ชีเย่มองดูพื้นที่บริเวณนี้แวบหนึ่ง แล้วก็ส่ายหัวเบาๆ จากนั้นจ้องมองไปยังระยะทางที่ห่างไกล ด้วยเสียงที่ดังก้องก้าวชั้นฟ้า หุบเขากีบสวรรค์ ข้าให้เวลาพวกเจ้าสามวัน ยอมจำนนเสีย หรือไม่ก็เป็นศัตรูกับข้าให้ถึงที่สุด ข้าจะเหยียบพื้นที่บรรพชนของพวกเจ้าให้ราบ กล่าวจบเขาก็หันหลังจากไปทันที ทุกคนต่างได้ยินคำพูดของหลี่ชีเย่อย่างชัดเจน ทำให้ผู้คนจำนวนมากมองหน้ากันและกัน ประกายดาบวูบวาบเชียวนะ ผู้ยิ่งใหญ่บางคนถึงกับทอดถอนหายใจออกมา หลี่ชีเย่เพิ่งจะทำลายแคว้นยอดภูผาศิลา เวลานี้ได้เงื้อดาบขึ้นมาพุ่งเป้าไปยังหุบเขากลีบสวรรค์อีกแล้ว ในเวลานี้ภายในใจของสำนักเจ้าลัทธิจำนวนมากรู้สึกว่าตนเองนั้นโชคดี โชคดีที่ไม่ได้ตั้งตนเป็นศัตรูกับหลี่ชีเย่ เจ้าสำนักบางคนถึงกับเหงื่อเย็นไหลซิกๆ พูดได้คำเดียวว่าหวุดหวิดไปแล้ว เนื่องจากภายหลังจากที่แดนอสูรปีอานถูกเปิดขึ้น เย่ชิงเฉินได้เคยส่งคนมาหว่านล้อมกับแคว้นเจ้าลัทธิจำนวนมาก และสายสำนักราชันเซียนต่างๆ เพื่อให้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกัน และนำเอาพันธสัญญาปีอานกลับมาใช้อีกครั้ง เพื่อต้องการกลืนแดนอสูรปีอานเอาไว้ แต่ทว่าบรรดาเจ้าสำนักเหล่านี้ได้ตอบปฏิเสธคำขอของเย่ชิงเฉิน เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา บรรดาพวกเจ้าสำนักต่างๆเหล่านี้ยังคงรู้สึกหวาดกลัวยิ่งนัก ในขณะนั้นพวกเขาเหล่านั้นมีจำนวนไม่น้อยที่เกิดความหวั่นไหว เพียงแต่ไม่ค่อยจะไว้วางใจในตัวของเย่ชิงเฉินสักเท่าไหร่ จึงตอบปฏิเสธไป และด้วยเหตุนี้เองทำให้พวกเขาไม่ได้เข้าร่วมการล้อมปราบที่เกิดขึ้นในเมืองปีอาน และทำให้พวกเขารอดพ้นจากวิบากกรรมครานี้ไปได้อย่างหวุดหวิด หลังจากกลับมายังแดนอสูรปีอานทุกคนต่างอยู่กันพร้อมหน้าหลี่ชิเย่ได้มอบธงมังกรขดให้กับต้นบรรพบุรุษพันสนด้วยกล่าวว่าต้นบรรพบุรุษหนทางในอนาคตของเจ้าเต็มไปด้วยภัยอันตรายที่กั้นขวางไปศึกษาและเข้าถึงธงมังกรขดนี้ให้ดีการศึกเข็นฆ่าเทพในอนาคตข้าหวังว่าเจ้าจะกวาดล้างสิ่งกีดขวางทั่วทุกแดนที่ย่างก้าวเข้าไป เจ้าธงมังกรขดหาใช่เป็นเพียงสัจจะอาวุธราชันเซียนเท่านั้น ต้นบรรพบุรุษพันสนโค้งคำนับต่อหลีชีเย่กล่าวว่าข้าจะจำใส่ใจในสิ่งที่นายน้อยกล่าวมา ที่ที่สายตาของนายน้อยกวาดตามองไปที่นั่นคือที่ที่ธงรบของข้ามุ่งไป ดีมากก้าวไปพร้อมกับความพยายามก็แล้วกันหลี่ชีเย่พยักหน้าแสดงความชื่นชมจากนั้นสายตาก็ตกไปอยู่บนตัวของเหมยอ้าวเสวีย ราชามังกรพยัคฆ์และเจ้าบ้านตระกูลเจียนหลี่ชีเย่กล่าวกับเหมยอ้าวเสียว่า บรรพบุรุษของตระกูลเจียนหลง เคยฝากราชันโอสถไปโซมาแจ้งต่อข้าว่า ตระกูลเจียนหลงของพวกเจ้าต้องการได้รับใช้ข้าบ้างดีมากกลับไปบอกกล่าวต่อบรรพบุรุษของตระกูลเจียนหลงจัดการทำลายพรรคผลึกสมุทรให้กับข้าเหมยอ้าวเสียไม่พูดแม้แต่คำเดียวโค้งคำนับทีหนึ่งแล้วหันหลังจากไปทันทีเมืองสยบอสูรตระกูลเจียนพวกเจ้าก็ไปด้วยกันไปสมทบกับตระกูลเจียนหลงจัดการทำลายพรรคผลึกสมุทรเสียหลี่ชีเย่สั่งการกับราชามังกรพยัคฆ์และเจ้าบ้านตระกูลเจียนราชามังกรพยัคฆ์และเจ้าบ้านตระกูลเจียนพลันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับขณะที่ราชามังกรพยัคฆ์กำลังจะเดินจากไปหลี่ชีเย่ได้เรียกตัวเอาไว้และกล่าวว่า พระราชาไม่ว่าครานั้นเจ้าส่งตัวลูกสาวมาอยู่ข้างกายข้าด้วยความคิดเช่นใดก็ตามลูกสาวของเจ้าข้าจะรับเอาไว้นางมีชะตาเซียนแต่กำเนิดหากจะให้อยู่แต่ในเมืองสยบอสูรก็อาจจะน่าเสียดายเกินไป ในอนาคตก็ต้องมีสิ่งที่ต้องอาศัยนางเห็นแก่พวกเจ้าที่กว่าจะบ่มฟักศิษย์ที่มีชะตาเซียนแต่กำเนิดนั้นหาใช่เป็นเรื่องง่ายคราวหน้าที่เจ้ามาพบข้าให้นำเอาสัญญาเลือดของเมืองสยบอสูรมาด้วยข้าจะละเว้นให้กับเมืองสยบอสูรของพวกเจ้า ขอบคุณนายน้อยราชามังกรพยัคฆ์รู้สึกดีใจอย่างยิ่งกับคำพูดเช่นนี้กล่าวสำหรับเมืองสยบอสูรของพวกเขาแล้วนี่คือข่าวดีที่สุดของพวกเขา ฮึข้าไม่ขายตัวให้กับเจ้าหรอกนะหลังจากที่ราชามังกรพยัคฆ์จากไปแล้วหลงจิงเซียนรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งหลี่ชีเย่จ้องมองดูนางหัวเราะและกล่าวว่าสาวน้อยการรั้งอยู่ที่เมืองสยบอสูรกล่าวสำหรับเจ้าแล้ว เป็นการใช้คนไม่เหมาะสมกับงานในอนาคตข้ามีสิ่งสำคัญมากต้องอาศัยพวกเจ้าเจ้ากับอูซวงคือขุนพลที่ข้ารักในอนาคตการเข็นฆ่าสังหารเทพเซียนยังต้องพึ่งพาอาศัยพวกเจ้านะ เซียนมีจริงด้วยหรอเดิมทีหลงจิงเซียนไม่สู้พอใจนักแต่พอได้ยินคำพูดเช่นนี้เข้าพลันรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาท่าทีกระปี้กระเป๋าหลี่เฉยเย่อมยิ้มไม่พูดไม่จาไม่ยอมตอบคำถามข้อนี้